กรณีของบริษัท STARK คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ยคือครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
ครับ
เกี่ยวพันกับจำนวนผู้ถือหุ้นจำนวนมหาศาล
อืม
และเกี่ยวพันกับประชาชนที่เป็นผู้ลงทุนถือหุ้นกู้ในบริษัท STARK ห้าพัน กว่าล้าน
นี่ไง
ไม่รู้อิโนอิเน่เจ็บปวดกันหมดเลย
ใช่
อ่า
วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี้ยเป็นวันประวัติศาสตร์ครับเมื่อรัฐบาลไทยสามารถ จับกุมนี่คุณชนินเย็นใจสุด
ครับ
นะครับที่หลบหนีไปตั้งแต่ไหนพี่วีกันยาหกหกอ่ะ
กันยา อ่า
หลบหนีเพราะเป็นกลายเป็นผู้ต้องหาว่าเกี่ยวพันกับการยักยอกเงินและฟอกเงินร่วม
นี่
หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทครับ
มาถึงสุวรรณภูมิแปดโมงเช้า
อ่า
นี่วันที่ยี่สิบสาม
นี่ นั่นนั่นแหละครับเขาบอกกันว่ารอบนี้ทนายบอกว่า ตั้งใจจะมามอบตัวแต่ตำรวจบอกว่าจับกุม ดี เอส ไอ บอกว่าจับกุม
อาจจะมีสองส่วนผสมผสมกัน
อ่า ระยะเวลาในการจับกุมในคดีนี้ของคุณชนินที่หนีออกไปทั้งหมด แปดถึงเก้า เดือน
ใช่
ไปหลบตัวอยู่ที่ไหน อยู่
ยู เอ อี
ยู เอ อี ดูไบครับ
ครับ
แล้วคดีนี้มันสำคัญยังไงที่มึงบอกว่าเป็นโบแดงนี่มาดูนะ
ครับ
ทั้งหมดอัยการที่ขอให้ศาลพิจารณาลงโทษผู้ต้องหาทั้งหมดสิบสองรายเนี่ย
อืมอืม
ยอดทั้งหมดจากการฉ้อโกงพี่วี หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทครับ
เกี่ยวข้องผู้ถือหุ้นกี่กี่ราย
สี่พันหกร้อย
สี่พันหกร้อยเก้าสิบสองรายเกี่ยวข้องกับผู้ลงทุนสถาบันกี่ราย
นักลงทุนสถาบันที่ไปเพิ่มทุนให้เนี่ยสิบสองราย
สิบ
มันเกี่ยวพันกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ลงทุนในหุ้นกู้จำนวนมหาศาล
เออ
และหนึ่งในนั้นมีการยักยอกเงินไปทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาทครับมาดูนี่แล้วผู้ต้องหาสิบสองคนที่โดนคดีเนี่ยใครบ้าง
นี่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 
วรรณรัตน์ตั้งคารวคุณเดิมทีไปอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้กลับไปโรงพยาบาลโน่นแล้วราชทัณฑ์แล้ว
ครับ
นะครับต่อมาชนิน
เย็นสุดใจ
เย็นสุดใจศรัทธาจันทรเศรษฐ์เลิศ
อันนี้ถูกไอเป็นพยานป่ะ
ไม่อันนี้ร้องขอความเป็นธรรมอยู่นะครับที่เหลือก็เป็นบริษัท ในรูปแบบนั้นแต่มีหนึ่งคน
อ๋อเรื่องความ ที่ที่
ถูกกันตัวเป็นพยานครับ
อ๋อเป็นพยานใช่ไหม
ชินวัตรครับ
ชินวัตรชินวัตรชินวัตรใช่
มาดูกรณีของชนินเย็นสุดใจครับชนินเขาบอกว่ามีการถอนเงินออกไปก่อนหน้านะ
นี่
ก่อนหน้าเรื่องแดงออกมาเนี่ยทั้งหมดในบัญชีเครดิตสวิส พักอยู่ที่เครดิตสวิสครับ
นี่
แบงก์ต่างประเทศนะ
นี่
นี่ปีมีนาคมปีหกหก นี่เท่าไหร่พี่วีสิบเก้าล้านเหรียญ ยู เอส คิดเป็นเงินบาทหกร้อยห้าสิบหกล้านบาท
อ่า อ่า
เมษา โยกเงินเข้าบัญชีอีกแปดล้านเหรียญสหรัฐสองร้อยเจ็ดสิบหกล้านพฤษภาพี่วี
สิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาท
มิถุนาล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินบาทก็ห้าสิบเอ็ดล้าน
สี่เดือนเนี่ย มีเงินออกจากบัญชีไป สี่สิบเอ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทคำถาม
เออ
ในสี่เดือนนั้นที่คุยกันมากว่าเพราะมีข่าวมาก่อนแล้วแต่ทำไมในสี่เดือนนี้เนี่ยข่าวมันเกิดขึ้นตั้งแต่มีนาเมษาแล้วแต่ทำไมคุณชนินถึงสามารถโอนเงินได้
อ่า ใช่
ตอนนั้นตกเถียงเรื่องนี้ว่าทำไมปล่อยให้โอนโอนจนเกลี้ยงบัญชีอะพี่โอ
ทำไมปล่อยให้โอนและแบงก์ชาติเข้าไปดูแลเส้นเงินหรือไม่
ครับ
และแบงก์พาณิชย์ที่เป็นธนาคารต่างประเทศทำอย่างไรให้มีการโอนออกไปได้ครับนี่เป็นเรื่องใหญ่ เขาบอกว่า behind the scene ของกระบวนการจับกุมและนำตัวผู้ต้องหาที่บินไปอยู่ดูไบออกมาเนี่ย
ครับ
มีสามหน่อครับ
แน่นอนครับรายแรกต้องนายกรัฐมนตรีที่มีการบัญชาการตั้งแต่
อืม ใช่
วันแรกๆที่มาดำรงตำแหน่ง
เออ
และบัญชาการให้ใครครับบัญชาการให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศณตอนนั้น
อืม
ก็คือคุณจักรพงษ์แสงมณีฮะ
นี่ทำงานตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ
แปดเก้าเดือนที่แล้ว
เขาบอกว่าเวลาปฏิบัติการไปหนึ่งคือไปทำงานด้านกระทรวงการต่างประเทศอีกขาหนึ่งมุดดินไปทำงานเรื่องนี้อ่า
เออ
อีกคนหนึ่งก็คือพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกำกับดูแล ดี เอส ไอ ครับ
ครับ
อ่ะคุณจักรพงศ์ว่ายังไง
จักรพงษ์แน่นอนครับที่ผ่านมาก็เหมือนว่า ทั่วๆไปนะ
อ่า
ดูงานสำนักรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศสำนักนายกแต่จริงที่เงียบๆเบื้องหลังเนี่ย
อ่า อ่า
ก็คือมาเคลื่อนเรื่องนี้
เคลื่อนเรื่องนี้
มาเคลื่อนนี้และแน่นอนครับในการจับกุมครั้งนี้คนที่ไปรับตัวคุณชนินที่สุวรรณภูมินั้นไม่ใช่ใครที่ไหนฮะต้องเป็นคนจักรพงษ์นี่แหละแสงมณีและมีคำตอบว่าที่มาที่ไปของการจับกุมครั้งนี้คืออะไรครับ
นั่น
ต้องเรียนว่า คดีนี้เป็นคดีที่ มีผลกระทบกับนักลงทุนทั้งรายเล็กรายกลางรายใหญ่และเป็น ภาพที่ไม่ดีต่อตลาดทุนของเรา เราก็มีการที่ เร่งดำเนินการตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาที่จะนำตัวคุณชนินกลับมาให้ได้ซึ่งวันนี้เราก็สามารถนำตัวกลับมาได้แล้วเราใช้เวลาประมาณแปดเดือนก็ตั้งแต่เริ่มจากการที่จะต้องมีการ หาตัวว่าเขาหนีไปที่ไหน เขาอยู่ประเทศไหนบ้างค่อยๆทำ อย่างละเอียดอ่อนในเคสนี้
เขาบอกกันว่าที่ดูไบอ่ะมันมีผู้ต้องหาอยู่สองคน
ครับ
หนึ่งในนั้นเป็นผู้ต้องหาในคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นี่แหละ
คุณชนินเนี่ยจบ
คุณชนินนี่แหละ
โอเคกลับมาแล้ว
สามารถเอากลับมาได้เพราะมันเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนที่เป็นมหาชนครับหลักสามร้อยคนขึ้นไปตั้งแต่ห้าสิบหรือว่าร้อยล้านบาทขึ้นไปเอาตัวมาได้แต่อีกคนหนึ่งขับรถอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
คุณบอส
นี่
นี่คุณบอสนะ
นี่อินดูไบ
เออ
เขาบอกขับรถอยู่แถวๆนั้นล่ะ
ใช่ไหม
ไม่ต้องไปหาไกลแต่ดึงกลับมาไม่ได้เพราะไม่มีว่าด้วยเรื่องวิธีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันอยู่ กรณีของ STARK ครับที่บอกเป็นโบแดงอ่ะเพราะอะไรถ้าดูคำร้องของอัยการเนี่ยใหญ่มากพี่วี
ครับ อืม
มีเจ็ดจำเลยอ่ะที่ร่วมกันฉ้อโกงเงินจากประชาชน
อืม
เฉพาะจำนวนเนี่ยก็ หมื่นสี่พัน กว่าล้านนะ
เยอะ
และคนมหาศาลเกี่ยวพันยังไงหนึ่งตกแต่งบัญชีสองมีการทำยอดการซื้อขายและรายได้จากการซื้อสินค้าที่เป็นการปลอมตัวเลข สามเกี่ยวพันกับเรื่องกระบวนการตรวจสอบบัญชีครับผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจไม่รู้เหรอ
ครับ
มีการยักย้ายถ่ายโอนเงินกันสร้างยอดขายปลอม สองหมื่นหกพัน กว่าล้านน่ะ
เขาบอกว่าทั้งประชาชนทั่วไป
เออ
กับผู้ลงทุนประเภทสถาบันสิบสองรายเนี่ย
ครับ
ที่ถูกหลอกเนี่ย
อ่า
เพราะการจากนี้แหละพวกบัญชีต่างๆระดับโลกทั้งนั้น
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเขาเชื่อนี่ไงหนึ่งเชื่อผู้ถือหุ้นความเป็นทุนสองผู้ตรวจสอบบัญชีต่างๆฝ่ายการเงินต่างๆ
อ่า เออ
เชื่อกันหมดเลยนะบางคนเนี่ยพี่โอเคยมาร้องเรียนเราเจอหลายเคสนะ
คุณดูดิ ใช่
คน เกษียณเก็บตังค์มาทั้งชีวิต
อืม ใช่ไปซื้อกองทุนอีก
ได้มาสิบล้านยี่สิบล้านนี่หายหมดเลย
โอ้หายหมดเลยครับ
ครับ
นั่นไงเงินเกษียณบั้นปลายหายไปวับในพริบตา
นี่ไงนี่ไงดูภาพนี้ใจฮะคือนี่วันเยอะมากนะ
พี่วีมูลค่าของ STARK ตอนนั้นเป็นหุ้นซุปเปอร์สตาร์ครับ
ใช่ไหม
เป็นหุ้นอนาคตที่แข่งกับโน่นเนี่ยแข่งกับอะไรนะไอ้ STARK ได้เลยอ่ะ
เออ
ฮีโร่นั่นเลย แต่ปัจจุบันภายในระยะเวลาแป๊บเดียวนะจาก หกหมื่น กว่าล้านล่วงมาเหลือปัจจุบันอ่ะโทษทีนะ <laughs> ไม่เหลือห้าร้อยล้านแล้ว
ครับ
ตอนนี้ ผู้กระทำความผิด
หกข้อหา
หกข้อหาที่ ดี เอส ไอ ตั้งไว้
ครับ
ฉ้อโกงประชาชน
อันนี้
กระทำความผิดตามพรบหลักทรัพย์
ครับ
ปลอมแปลงบันทึกบัญชีอันเป็นเท็จ
นี่ นี่
ผู้บริหารทำหน้าที่ด้วยความไม่ ด้วยความประมาทไม่ระมัดระวังทำให้เกิดความเสียหาย
ครับ อ่า
ทุจริตฟอกเงิน
อ่า
รวมความผิดทุกข้อหามากกว่าร้อยกรัมครับ
ครับ
อุ้ยร้อยกรัมครับเอ้าคราวนี้ผมพามาดูอีกไอ้โทษความผิดในร้อยเอาไม่ไม่ต้องเยอะหรอกในร้อยกรัม ตกแต่งบัญชีจำคุกไม่เกินสองปี
ฉ้อโกง
ฉ้อโกงไม่เกินห้าปี
ห้าปียักยอกทรัพย์
สามปี
ฟอกเงินล่ะ
หนึ่งถึงสิบปี
ครับ
ถ้าพันกรัมเนี่ยยุ่งเลยครับพันกรัมยุ่งเลยอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจับคุณชนินเข้ามาพร้อมกับผู้ต้องหาอีกหลายๆคนแต่บรรดาผู้ที่เดือดร้อน คนที่โดนจากการฉ้อโกง
ครับ
ร้องต่อศาลเหมือนกันนะ
อืม
บอกว่าอย่างเงี้ยยังไม่รับความเป็นธรรมในคดีครับ และการตั้งข้อกล่าวหาหลายรายมีปัญหาครับบางรายถูกกันเป็นพยานครับ
เขาบอกว่าในอดีตยังไม่เคยเห็นระดับแบบคนโกงระดับ white collar นะ
เออ
white collar ที่ถูกจับตัวกลับมายังไม่เคย
พูดง่ายๆคือโจรเสื้อสูทอะครับ white collar อ่า
ยังไม่เคยเห็นนะ เออ
แต่อย่างไรก็ตามครับกรณีนี้มีกรณีหนึ่งก็คือคุณชินวัตรอัศวโภคี
อ๋อที่บอกจากการเป็นพยานเนี่ยเหรอ
เนี่ย ที่กันเป็นพยาน ดี เอส ไอ บอกว่าหลักฐานในการเอาผิดของคุณชินวัตรมีน้อย
อืม เหรออืม
กันไว้เป็นพยานมัชนินได้ประโยชน์กว่า
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อไปครับว่าหมากาบการโกงSTARKที่คนเกี่ยวข้อง สี่พัน กว่ารายมูลค่าเสียหายเนี่ยเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่ความเสียหายที่ยังฝังอยู่ในระบบการเงินและตลาดทุนเราตรงนี้คือความน่าเชื่อถือที่ถดถอยจากคดีของSTARKนะครับ